เอาให้เขาที
ช่วยงานครับ
เอาให้น้อง
สวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้ช่อง Patum Channel นะคะ อ่าได้เดินทางมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มาเข้าโครงการ Sandbox เจ็ดวัน นะคะ ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับผม
ชื่อน้องแบงค์นะครับ อันนี้น้องแบงค์ถึงน้องเขาให้บริการอยู่ที่อาหารเช้าแล้วก็ ตรงอาหารเย็นที่ริมสระนะคะ ป้าตุ้มประทับใจน้องแบงค์มากเลยเพราะน้องแบงค์บริการดีน้องแบงค์บริการดี อ่าป้าตุ้มเจอน้องแบงค์ตรงนี้แต่ว่าครั้งแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้สาบแต่ว่าไปไปเห็นน้องแบงค์ข้างหลังน้องแบงค์หาให้ความเป็นกันเองกับป้าตุ้มก็คือความประทับใจอาหารตรงนี้น้องแบงค์ก็อร่อยซึ่งน้องแบงค์จะไม่ได้ไปบริการด้านนอกแต่น้องแบงค์บริการอยู่ด้านในซึ่งน้องแบงค์ปรุงอาหารอยู่ตรงนี้ ก็ ปทุมมาถึงบอกว่าต้องการอะไรน้องแบงค์ก็ให้บริการแล้วก็ให้บริการอย่างดี ปทุมอยู่ที่โซนยุโรปประเทศเนเธอร์แลนด์ถ้าเผื่อนเผื่อนปทุมนะเขาจะมา พัก หรือเข้าโครงการ Sandbox ก็ที่นี่ ปทุมก็จะบอกให้ว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจที่จะมาพักเพราะว่า ในการบริการตั้งแต่ประตูด่านแรกที่เข้ามาเจอทุกคนก็พูดจาน่ารักพูดจาดี พอมาเข้าไปพักก็ทุกคนก็น่ารักพอมาด่านที่สาม คืนนี้จะเป็นด่านที่สามของปทุมนะบอกว่าเป็นด่านที่สามเพราะว่าข้ามาวันแรกมันต้องเป็นด่านแรกก่อนตรงนู้นพอด่านที่สองก็คือข้าวที่พัก พอด่านที่สามคือปทุมมาทานอาหารเช้าเพราะว่านอนแล้วก็ตื่นอาหารเช้าก็มาเจอน้องแบงค์ตรงนี้ด่านที่สาม อ่าน้องแบงค์บริการดีน่ารักก็ถามไทยต่างๆว่าจะทานอะไรมั่งอ่าพอด่านที่สี่ปทุมไปเจอน้องแบงค์อีก อ่าปทุมเจอน้องแบงค์ด่านที่สามกับด่านที่สี่ซึ่งด่านที่สี่น้องแบงค์ก็ปรุงอาหารอยู่ด้านหลังซึ่งอยู่ที่ริมสระ
โฆษณา
อ่าโฆษณาอยู่ที่ริมสระนะเพราะฉะนั้นอ่าปทุมก็เกิดความประทับใจปทุมจะบอกเพื่อนๆถ้าเพื่อนปทุมมา ปทุมก็เข้าไอ้บอกว่าบอกน้องแบงค์นะว่าปทุมแนะนำมาปทุมก็ควักเพื่อนๆด้วย
ดีครับผม
อ่าซึ่งที่น้องแบงค์ทำอยู่แล้ววันนี้ปทุมถือว่าน้องแบงค์ทำดีนะ ขอให้น้องแบงค์ทำดีพันนี้ต่อไปตลอดชีวิตเพื่ออนาคตแล้วก็หน้าที่การงานน้องจะได้เจริญขึ้นยิ่งๆขึ้นไป อ่าขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับนี่ใช่ไหมครับที่ร้านที่น้องแบงค์ อ่านี่คืออาหารที่น้องแบงค์เขาได้ทำนะ
อันนี้ก็ อันนี้มันจะเลื่อน้อยแล้วจะบางฝาน้อยเพราะว่ามันไกลเก็บเก็บเก็บลายเก็บของห้างแล้วครับไอ้ช่วงต้องไปปัด
อ่า อ่าป้าตุ้มก็มาทำคลิปช่วงต้นท้ายแล้วนะคะ ก็มีอาหารน้อยแล้วตอนนี้เพราะว่าอ่าคนยุมากเราก็ไม่สะดวกไม่กล้านะคะ ก็อาจเป็นการรบกวนแขกเขาพอตอนนี้ก็แขกก็กลับไปแล้วป้าตุ้มก็เลยอ่าอยากจะชื่นชมน้องอ่าในเมื่อทำดีแล้วป้าตุ้มชื่นชมแต่ปากมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ชื่นชมให้คนทั่วโลกเห็นน้องแบงค์ด้วย
ครับต้มหมาครับขอบคุณมากเลยครับผม
อ่าขอบคุณมาก อ่ายังไงยังไง
ถ้าว่าเพื่อนๆได้มาได้เลยครับยินดีครับผม
ครับ ครับ อ่า ยังไง ยังไงนะป้าตุ้มก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ช่องป้าตุ้ม Channel นะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาที่น้องแบงค์ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ